สวัสดีครับนักเรียนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ในคลิป ที่ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วในเรื่องของการประยุกต์ปริพันธ์นะครับ เกี่ยวกับการหาสมการเส้นโค้งนะครับ ก็คือจากโจทย์กำหนดให้ถ้าความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ณ จุด xy นะครับ เท่ากับ หก เอ็กซ์ นะ และเส้นโค้งนี้ผ่านจุด หนึ่ง สี่ จงหาสมการเส้นโค้งนะครับ ก็จากที่ครูได้อธิบายก่อนหน้านี้นะครับว่า ถ้าจะหาสมการเส้นโค้งเราต้องอินทิเกรตความ ชันเราถึงจะได้สมการ เส้นโค้ง ถูกไหมครับ ซึ่งสมการเส้นโค้งก็คือ สมการ fx นะ ความชัน ความชันก็คือ f prime x ดังนั้นก็เป็นอินทิเกรต f prime x dx ก็จะได้เท่ากับ fx นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าคงที่ c ติดอยู่นะ ซึ่ง นักเรียนก็สังเกตใช่ไหมครับว่า f prime x หรือความชันในข้อนี้คืออะไร ก็คือ หก เอ็กซ์ เราจึงอินทิเกรต หก เอ็กซ์ dx นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หก เอ็กซ์ กำลัง สอง ส่วน สอง นะครับ แล้วก็บวกกับค่าคงที่ สี่ ซึ่งตัวนี้นักเรียนก็จะได้เป็น fx มาใช่ไหมครับ นักเรียนครับ หก เอ็กซ์ กำลัง สอง ส่วน สอง สามารถตัดกันได้ สาม เอ็กซ์ กำลัง สอง นะครับ ซึ่งในที่นี้มันก็จะติดตัวแปร c อยู่จากจุด ที่เส้นโค้งเส้นนี้ผ่านคือจุด หนึ่ง สี่ นะครับ นั่นหมายความว่า x คือ หนึ่ง y คือ สี่ นะครับ fx คือค่าของ y เพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะหา fx หรือ เอฟ หนึ่ง ได้นะครับ โดยการแทน หนึ่ง เข้าไปใน x นะครับ ซึ่ง เอฟ หนึ่ง ของเราก็คือค่าของ y ใช่ไหม ค่าของ y ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ สี่ นะครับ เราก็จะแทน สี่ เข้าไปที่ เอฟ หนึ่ง นะครับ สามคูณหนึ่ง ก็ได้ สาม เพราะฉะนั้น c ของเราย้าย สาม ไปลบ c ของเราจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้แล้วว่า c คือ หนึ่ง ดังนั้น สมการเส้นโค้งของเรา ก็คือ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลัง สอง บวก หนึ่ง นั่นเอง อ่ะ ก็ลองตรวจเช็คกับที่นักเรียนทำมาว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ต่อไปมาดูในข้อที่ หก ที่ครูให้นักเรียนทำไป นะครับ จากโจทย์บอกว่าถ้าเส้นโค้ง y เท่ากับ fx มีความชันณจุด x y ใดๆเท่ากับ แปด เอ็กซ์ แสดงว่า แปด เอ็กซ์ นี้คือความชันนะครับ ก็คือ f prime x นั่นเองนะ ถ้าเส้นโค้งเส้นนี้คือ y เท่ากับ fx ผ่านจุด หนึ่ง สาม นะครับ จงหา เอฟ ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จัดการอินทิเกรต f prime x เหมือนเดิม นั่นก็คืออินทิเกรต แปด เอ็กซ์ นั่นเอง ได้อะไร ได้ แปด เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสองบวกค่าคงที่ สี่ ตัวนี้ได้ fx ตัดทอนเป็นส่วนต่ำได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ นะครับ จากนั้นพิจารณาว่าเส้นโค้งนี้ผ่านจุด หนึ่ง สาม นั่นคือ x เป็น หนึ่ง และ y เป็น สาม นะครับ เราก็สามารถที่จะแทน x ด้วย หนึ่ง เข้าไปได้ จะได้เป็น สี่ คูณด้วย หนึ่งกำลังสองบวกสี่ ซึ่ง เอฟ หนึ่ง ของเราก็คือค่าของ y นั่นก็คือ สาม สี่ คูณกับหนึ่งกำลังสองก็คือ สี่ ย้าย สี่ มาลบ ได้ สี่ เป็นลบหนึ่ง นะครับ นักเรียนก็จัดการแทนค่า สี่ เข้าไป จึงได้เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่ง จากนั้นนะครับ เราก็มาสรุปได้แล้วว่า เส้นโค้งเส้นนี้นะครับ สมการเส้นโค้งเส้นนี้คือ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่ง นะครับ แต่ข้อนี้ไม่ได้ต้องการหาแค่สมการเส้นโค้งนะครับ แต่โจทย์ต้องการหา เอฟ ห้า นะครับ ต้องการหา เอฟ ห้า เอฟ ห้า เท่ากับอะไรก็คือให้เอา ห้า ไปแทนที่ x นะครับ ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า สี่คูณยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ เก้าสิบเก้า นั่นเอง โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับการหาปริพันธ์นะครับ ในการหาสมการเส้นโค้งนะครับไปแล้ว โดยโจทย์อาจจะกำหนดความชันมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะอินทิเกรตความชันแล้วหาสมการเส้นโค้งได้นะครับ แต่ถ้าโจทย์ประยุกต์ไปถึงในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงระหว่างการหาระยะทางเทียบกับเวลานะครับ ก็จะเป็นสูตรดิฟใช่ไหมครับ หรือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงระหว่างความเร็วเทียบกับเวลาก็จะได้ความเร่งถูกไหม แต่วันนี้จะเป็นในการทำโจทย์ประยุกต์ที่กลับกัน ก็คือถ้าโจทย์ให้ความเร่งมา อยากจะหาความเร็ว เราจะทำยังไง โจทย์ให้ความเร็วมา เราอยากจะหาระยะทางหรือสมการการเคลื่อนที่จะทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้การประยุกต์ปริพันธ์นะครับ ในการอินทิเกรต อินทิเกรตอะไร อินทิเกรตความเร่งจะได้ความเร็ว อินทิเกรตความเร็ว จะได้ระยะทางหรือสมการการเคลื่อนที่นะครับ ก็ เราก็ไปดูโจทย์ในลักษณะของการประยุกต์ปริพันธ์ในเรื่องนี้กันต่อเลยนะครับ จากตัวอย่างที่หนึ่งในขณะเวลาทีใดๆวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่งลบ สามที เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับขณะที่เริ่มต้นจับเวลาวัตถุชิ้นนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาทีและได้ระยะทาง สาม เมตร ให้หาความเร็วขณะวัตของวัตถุขณะเวลาทีใดๆนะครับจากโจทย์ที่เรียนสังเกตได้นะครับประโยคตรงนี้ ขณะที่เริ่มต้นจับเวลาเริ่มต้นจับเวลาแสดงว่าเวลาเป็นเท่าไหร่ครับ แสดงว่า t เป็นศูนย์ นะ t เป็นศูนย์ ได้ความเร็ว ความเร็วที่ศูนย์วินาทีคือ หนึ่ง เมตรต่อวินาที นะครับระยะทาง ระยะทางได้ไปสามเมตรแล้ว นะครับอ่ะเมื่ออ่านโจทย์ตรงนี้ได้เราก็สามารถที่จะตีโจทย์ออกมาได้สามตัวนี้ นะ ในการหาความเร็วของวัตถุขณะเวลาทีใดๆในข้อที่หนึ่ง นะครับ หาอย่างไร ก็คือเราก็จะอินทิเกรตความเร่ง นะครูแทนด้วยสัญลักษณ์คือ เอ ที แล้วกันความเร่ง a เท่ากับลบ สามที นะครับถ้าเราอินทิเกรตความเร่ง เราจะได้ความเร็ว เพราะนั้นโจทย์ต้องการหาความเร็วขณะเวลาทีใดๆก็อินทิเกรตความเร่งก็ได้เลยถูกไหมครับ ความเร่งของเราคืออะไรครับลบ สามที จับมาอินทิเกรตได้เป็นลบ สาม t กำลังสองส่วนสองและบวกค่าคงที่สี่นะครับซึ่งนักเรียนก็จะได้ความเร็วมาแล้ว แต่มาติดตัว c อยู่นะครับเราก็ไปหาต่อใช่ไหมครับว่าถ้า เวลา t เป็นศูนย์นะครับจากตรงนี้นะครับ v ศูนย์เท่ากับหนึ่งเมตร ต่อวินาที นะครับ เราก็แทนเข้าไป นะแทน v ศูนย์แทนศูนย์เข้าไปที่ t เราจึงได้เป็น ลบสาม คูณกับศูนย์กำลังสอง หารสอง บวก c นะครับได้ความเร็วเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ นักเรียนก็จะได้ c มาแล้วเท่ากับหนึ่ง นะครับก็จะได้ความเร็วขณะเวลา t ใดๆคือ ลบ สาม t กำลังสอง ส่วนสอง บวกหนึ่ง ก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อที่หนึ่งนี้ นะครับ สำหรับในข้อที่สองมาดูกันต่อให้หาสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ สมการการเคลื่อนที่ของวัตถุคือ สมการ s ก็คือหา เอส ที นั่นเอง นะครับ ซึ่งถ้าเราอินทิเกรต ความเร็ว เราก็จะได้ s คือระยะทางหรือสมการการเคลื่อนที่นะครับ ก็เอามาเขียนตรงนี้ ส่วนบรรทัดนี้เราก็จะอินทิเกรต ความเร็วที่เราหามาเมื่อสักครู่นี้ นะครับ นั่นก็คือ ลบ สาม t กำลังสองส่วนสอง บวกหนึ่ง dt นะครับ อินทิเกรตตัวนี้ได้อะไร อินทิเกรต t กำลังสอง นักเรียนเอาค่าคงที่ใส่ไว้ก่อนนะครับ อินทิเกรต t กำลังสอง ก็ได้ t กำลังสาม ส่วนสาม นะครับ อินทิเกรตหนึ่ง ได้ หนึ่ง t และบวกค่าคงที่สี่ นะครับ สังเกตว่า สามกับสาม ตัดกันได้ นักเรียนก็ตัด เพราะฉะนั้น เอส ที ของเรา สมการการเคลื่อนที่ของเราจะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง t กำลังสาม บวกด้วย t และเดี๋ยวเราจะบวกด้วยค่าคงที่ c ตรงนี้ นะครับ ซึ่งหามาจากอะไร ก็จากเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า เอส ศูนย์ มีค่าเท่ากับอะไรครับ เอส ศูนย์ มีค่าเท่ากับสามอ่ะ ขออนุญาตเขียนด้านบนนะครับ เอส ศูนย์ มีค่าเท่ากับสาม เมตร เพราะฉะนั้นถ้าระยะทาง นะครับ ได้สามเมตร เวลาคือศูนย์ก็เราก็เอาแทนเอาศูนย์เนี่ยแทนเข้าไปที่ตัว t เอาศูนย์แทนเข้าไปที่ตัว t แล้วบวกด้วยค่าคงที่ c โอเคไหม เพราะนั้นเราก็จะได้ c เท่ากับสาม มองออกไหมครับ อ่ะครูขอแทนเข้าไปเลยนะ เขียนข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้าระยะทางเป็นสาม เอาศูนย์แทนเข้าไปที่ t เอาศูนย์แทนเข้าไปที่ t ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ไปแล้ว เหลือแต่ c ตัวเดียว c ก็จะมีค่าเท่ากับสาม นักเรียนก็สามารถที่จะหา c ได้แล้วใช่ไหมครับว่า c ของเราคือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการหาสมการการเคลื่อนที่ เราก็สามารถที่จะตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าสมการการเคลื่อนที่ของเราก็คือ เอส ที เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง t กำลังสามบวก t และบวกสามนั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สอง โจทย์บอกว่าปล่อยวัตถุชิ้นหนึ่งให้ตกจากที่สูง โดยกฎของนิวตัน แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ F กำหนดสูตร F เท่ากับ เอ็ม อี F เท่ากับ เอ็ม เอ เมื่อ M เป็นมวลและ A เป็นความเร่ง แต่แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่คือน้ำหนักของวัตถุ W นะครับ ตัว W คือน้ำหนักของวัตถุนะ ซึ่งเป็นแรงที่โลกดึงดูดวัตถุโดย W เท่ากับ เอ็ม จี เมื่อ G เป็นความเร่งที่โลกดึงดูดวัตถุ และใช้หน่วยของระยะทางเป็นเมตร หน่วยของเวลาเป็นวินาที G เท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จากสูตร เอ็ม เอ เท่ากับ เอ็ม จี จงหาระยะทางที่วัตถุ S ในรูปของ T กำหนดให้ว่าเมื่อ T เท่ากับ ศูนย์ S เท่ากับ ศูนย์ และ V เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ข้อนี้ต้องการหาระยะทางที่วัตถุตกนะครับ ระยะทางที่วัตถุตก ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยใช้ระยะทางไปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ในข้อนี้เรานะครับจะต้องมาใช้ความรู้ในเรื่องของการประยุกต์ปริพันธ์ในการหาคำตอบ โดยเราก็จะต้องสังเกตว่า F เนี่ยนะครับ จากสมการ F นะครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ ซึ่งโจทย์บอกว่า แรงที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ก็คือน้ำหนักของวัตถุก็คือ W โดย W เนี่ยเท่ากับ เอ็ม จี นะ แสดงว่า F มันเท่ากับ W ถูกไหมซึ่งโจทย์เขาก็อธิบายเรามาแล้วนะครับ F เท่ากับ W แสดงว่า F คือ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ก็เท่ากับ เอ็ม จี นะครับเขาก็เขียนสูตรมาให้เราตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ เท่ากับ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้แล้วใช่ไหมครับว่า เอ็ม เอ เท่ากับ เอ็ม จี M กับ M มวลกับมวลเท่ากันไหมครับ เอ็ม เอ เท่ากับ เอ็ม จี แสดงว่า M กับ M เท่ากัน ถ้าย้ายข้างมามันก็จะหารกันหมดไหม หมดนะครับ ถ้าย้ายข้างมันก็จะตัดกันหมดไป ก็จะเหลือเป็น A เท่ากับ G A คืออะไร A คือความเร่งนะครับ A คือความเร่ง เพราะฉะนั้นครูบอกแล้วว่าถ้านักเรียนอินทิเกรตความเร่ง นักเรียนก็จะได้ความเร็วใช่ไหมนักเรียนก็จะได้ความเร็วนะครับ แล้วถ้าอินทิเกรตความเร็วก็จะได้ระยะทาง ซึ่งโจทย์ต้องการหาระยะทาง เราก็มาเริ่มอินทิเกรตความเร่งกันเลยนะครับ อินทิเกรตความเร่งก็คืออินทิเกรต g ซึ่ง g ในที่นี้มีค่าเท่าไหร่ เก้าจุดแปด นะครับ g ในนี้คือ เก้าจุดแปด เราก็สามารถที่จะเอา เก้าจุดแปด แทนเข้าไปได้เลยนะครับ จึงได้เป็น g นะครับ คือ เก้าจุดแปด นั่นก็หมายความว่าเราก็อินทิเกรต เก้าจุดแปด นะครับ ได้ความเร็วเท่ากับ เก้าจุดแปด t บวกค่าคงที่ สี่ ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่าอะไร เมื่อ t เท่ากับศูนย์ v ก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น v ในวงเล็บ v เป็นอะไรครับ v เป็นศูนย์ โทษทีครับ t เป็นศูนย์ ความเร็วก็เป็นศูนย์ ถูกไหม ความเร็วก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวก c ก็คือ c แสดงว่า c ก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้แล้วใช่ไหมครับว่า v หรือสมการความเร็วของนักเรียนนะครับ ก็คือ เก้าจุดแปด t บวกศูนย์ ก็คือ เก้าจุดแปด อ่ะ นักเรียนก็จะได้ตัวนี้มา นักเรียนก็เอาตัวนี้ไปอีก เอาไปทำอะไร เอาไป integrate อีกเพื่อจะหา s เพราะฉะนั้นถ้าเรา integrate v dt เราก็จะได้ s คือสมการการเคลื่อนที่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่านักเรียนก็ integrate เก้าจุดแปด t ไง ได้อะไร ก็ได้ เก้าจุดแปด t กำลังสองส่วนสองไง บวกค่าคงที่สี่นะครับ ซึ่งจากโจทย์ในข้อนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ระยะทางเป็นศูนย์นะครับ ระยะทางเป็นศูนย์ t ก็เป็นศูนย์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนศูนย์เข้าไปที่ t นะครับ อ่ะ มาเขียนใหม่นะครับ st เท่ากับ เก้าจุดแปด t กำลังสองส่วนสองบวกค่าคงที่ c ใช่ไหม อ่ะ s ศูนย์ s เท่ากับศูนย์ t เท่ากับศูนย์ แทนค่าเข้าไป s คือศูนย์ t ก็คือศูนย์ แสดงว่าเราก็จะได้ c เป็นศูนย์นะครับ สรุป st ของเราก็คือ เก้าจุดแปด หารสอง ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า t กำลังสอง นี่ก็คือเป็นสมการการเคลื่อนที่นะครับ หรือระยะทางนะครับที่วัตถุจะตกนะ เราก็ต้องรู้ว่าเวลามันเท่าไหร่ล่ะที่วัตถุมันตกลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับ โดยทั่วๆไป ซึ่งก็จะต้องติดอยู่ในรูปของฟังก์ชัน t แบบนี้นะครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะ ก็สามารถที่จะหาระยะทางได้แล้วใช่ไหมครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในข้อที่เจ็ดกันต่อนะครับ ซึ่งมีอยู่ สาม ข้อย่อยด้วยกัน ก็ขอให้นักเรียนไปทำมานะครับ แล้วก็ในข้อที่แปดนะครับ ข้อที่เก้า โอเคนะครับ สรุปการหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขตเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือโจทย์จะกำหนดความเร่งมาให้เราก็อินทิเกรตความเร่งนะครับ เราก็จะได้ความเร็ว ถ้าเราต้องการหาสมการการเคลื่อนที่เราก็อินทิเกรตความเร็ว เราก็จะได้ระยะทางหรือสมการการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับอ่ะก็เป็นอันว่าจบสำหรับการประยุกต์นะครับปริพันธ์ไม่จำกัดเขตกันแล้วนะครับ ก็ขอให้เรียนไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัด นะครับ ตามที่ครูสั่งไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ติดตามเรียนออนไลน์ในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ